ชายหนุ่มที่เกลียดผู้หญิงมาตั้งแต่เกิด แต่วันหนึ่งเขากลับหลงรักหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนรูปปั้นของตัวเอง ทั้งๆที่ไม่เคยเจอกัน เขาจะได้พบกับหญิงในฝันหรือไม่ ไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Chetawan Story รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ย้อนอดีตกลับไปสู่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยพุทธกาลค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลอยนำมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า พระธรรมปัทถกถาแปลภาคที่หกค่ะ และเรื่องนี้นะคะมาจากหมวดที่มีชื่อว่าปิยวรรคค่ะ ซึ่งเป็นหมวดที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในหลากหลายรูปแบบ เชื่อว่านะคะจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจธรรมชาติของความรักได้มากขึ้นค่ะ และเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าอนิตถิคันธกุมาร ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วไปฟังกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าอนิตถิคันธกุมาร เขาเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยค่ะ อยู่ในเมืองสาวัตถี แต่เขาเนี่ยมีนิสัยแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเขาเนี่ยเกลียดผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กค่ะ เมื่อผู้หญิงจับตัวนะคะ เขาก็จะร้องไห้ค่ะ แม้แต่ว่ามารดาของเขาเองที่จะให้ดื่มนมนะคะ ก็ต้องอุ้มเขาด้วยผ้าเซิร์ด เรียกได้ว่ามีนิสัยที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะคะ และเมื่ออนิตถิคันธกุมารได้เติบโตขึ้น บิดามารดาของเขาก็พยายามที่จะให้เขาได้แต่งงานค่ะ แต่เขาก็ปฏิเสธมาโดยตลอดเลย และเมื่อถูกรบเร้าบ่อยขึ้นนะคะ วันหนึ่ง อนิตถิคันธกุมารจึงได้เรียกช่างทองมา ห้าร้อย คนค่ะ แล้วให้ทองคำที่มีสีสุกสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วให้หล่อขึ้นมาเป็นรูปผู้หญิงที่มีรูปโฉมที่งดงามมากๆ แล้วจึงบอกมารดาบิดาของเขาว่า เขาต้องการแต่งงานกับผู้หญิงที่มีรูปโฉมสวยงามเหมือนกับรูปปั้นทองคำอันนี้ ฝ่ายมารดาและบิดานะคะ ก็คิดค่ะว่าลูกของตัวเองเนี่ยก็ต้องมีบุญมากแน่นอน ก็คงจะมีผู้หญิงนะคะที่เคยทำบุญกับลูกของตัวเอง ก็เลยได้ส่งพวกพราหมณ์ไปหาผู้หญิงที่สวยเหมือนในรูปปั้นค่ะ พวกพราหมณ์เนี่ยก็ได้เดินทางไปแสวงหาจนถึงเมืองที่มีชื่อว่าสาคลนครในแคว้นมัททะค่ะ พวกพราหมณ์ก็ได้ออกอุบายนะคะ โดยนำรูปทองคำนั้นตั้งไว้ริมใกล้ท่าน้ำค่ะ แล้วก็คอยเฝ้าดูนะคะว่าจะมีใครเห็นรูปทองคำนี้ แล้วก็บอกว่ารูปทองคำนี้เนี่ยสวยเหมือนกับธิดาในตระกูลใด และในที่สุดค่ะ ฝันก็เป็นจริงค่ะ เมื่อแม่นมของธิดาที่มีรูปร่างงดงามนะคะ ราวกับรูปทองคำนี้ได้มาเห็นเข้า พราหมณ์ค่ะก็จึงขอให้พาไปที่เรือนของธิดาคนนี้ ซึ่งธิดาคนนี้นะคะก็มีอายุรุ่นราวประมาณ สิบหก ปีค่ะ และมารดาบิดาของนางนะคะ ก็ให้นางอยู่บนปราสาทชั้นเจ็ดเลยล่ะค่ะ และเมื่อธิดานั้นค่ะ ได้ลงมายืนอยู่ใกล้กับรูปทองคำ ณ ปราสาทชั้นล่าง ปรากฏว่านางเนี่ยมีรูปงามจนกลบรูปทองคำให้หมดรัศมีเลยทีเดียว โอ้เรียกได้ว่านะคะ จินตนาการถึงหญิงสาวที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ พวกพราหมณ์นะคะ ก็จึงมอบรูปทองคำนั้นไว้ให้กับมารดาและบิดาของเธอ เพื่อว่าเป็นการมั่นหมายเอาไว้ แล้วก็รีบกลับไปบอกมารดาบิดาของอนิธิคันธกุมาร และเมื่อรู้ข่าวกันนะคะ บิดามารดาของอนิธิคันธกุมารเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ รีบส่งสินสอดจำนวนมากเพื่อไปสู่ขอนางกลับมาที่กรุงสาวัตถี ฝ่ายพระเอกของเราค่ะ เมื่อได้ทราบข่าวนี้เนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ว่าได้พบหญิงสาวที่มีรูปร่างงดงาม ราวกับรูปปั้นของตัวเอง และทำให้เขาค่ะ ได้เกิดความรักในหญิงสาวคนนี้ทันที แต่แล้วค่ะ เรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในระหว่างที่หญิงสาวคนนี้นะคะ ได้เดินทางกลับมาที่กรุงสาวัตถีนั่นเอง ด้วยความที่นางเนี่ยเป็นผู้บอบบาง บิดามารดาเลี้ยงดูนางเป็นอย่างดี ให้อยู่บนปราสาทชั้นเจ็ดค่ะ ทำให้นางเนี่ยไม่คุ้นเคยกับการเดินทาง และทำให้เกิดโรคลมขึ้นค่ะ จากความกระทบกระเทือนจากการนั่งยาน และทำให้นางเสียชีวิตลงในระหว่างการเดินทางนั่นเอง และมาถึงฝ่ายอนิธิคันธกุมารค่ะ จากคนที่ไม่เคยรักหญิงสาวคนไหนเลย แล้วก็ได้หลงรักหญิงสาวที่ไม่เคยพบเจอกันค่ะ พอได้ทราบข่าวนี้เนี่ยก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ตัวเขาเองแทบสิ้นสติ เขาไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมนอน แล้วก็ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็เสด็จไปเยี่ยมอนิธิคันธกุมาร เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอนิธิคันธกุมารเนี่ยนอนร้องไห้อยู่ ก็ทรงถามว่าทำไมเธอจึงร้องไห้ อนิธิคันธกุมารก็ตอบว่าข้าพระองค์ร้องไห้ เพราะหญิงที่ข้าพระองค์รักได้เสียชีวิตไปแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความโศกของเธอเกิดขึ้นเพราะความรัก เธอรู้ไหมว่าความรักเกิดจากอะไร อนิธิคันธกุมารก็ทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความโศกนั้นเกิดจากความรัก ความรักก็ดี ความทุกข์ก็ดี ย่อมเกิดขึ้นเพราะความรัก และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ก็ได้ตรัสพระธรรมเทศนา แก่อนิธิคันธกุมารเป็นภาษาบาลีว่า กามโตชยตีโสโก กามโตชยตีพยัง กามโตวิปปมุตตัสสะ นัตถิโสโก กุโตพยัง ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ความโศกย่อมเกิดจากกาม ภัยย่อมเกิดจากกาม ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้พ้นวิเศษแล้วจากกาม ภัยจักมีจากไหน และจากนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายคำภาษาบาลีในพระคาถาค่ะ คำว่ากามโตก็แปลว่า จากวัตถุกามและกิเลสกาม ก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้นะคะว่า ความโศกและภัยเกิดขึ้นจากกามสองประเภทค่ะ นั่นก็คือวัตถุกาม นั่นก็คือหมายถึงสิ่งของที่เราต้องการ เช่นเงินทองบ้านรถ ส่วนกิเลสกามก็หมายถึงความรักความหลงเป็นต้นค่ะ และเมื่อใดก็ตามนะคะที่เรายึดติดกับวัตถุกามหรือกิเลสกาม ความโศกและภัยก็จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่ออนิธิคันธกุมารได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เข้าใจว่าความทุกข์ของเขาเกิดขึ้นเพราะความรัก และในการจบเทศนา อนิธิคันธกุมารก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆคะ เรื่องราวของอนิธิคันธกุมารก็ได้สอนให้เรารู้ว่า ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความรักค่ะ ความรักนะคะก็เป็นความรู้สึกที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ด้านบวกนะคะก็ทำให้เรามีความสุขมีความอบอุ่นใจ แต่ด้านลบค่ะ อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ใจ หากเราไม่สามารถควบคุมความรักได้ ความรักก็จะครอบงำจิตใจของเรา และก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ในที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องราวนี้ยังสอนให้เรารู้ว่า ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถที่จะทำให้เราหลุดพ้นออกจากความทุกข์ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรายการ The Chetawan Story นะคะ หากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ เราอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ